สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ วาเครือวัลย์นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ในพิมพ์ต่างๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ผู้ครอบครองพระ หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์พิมพ์ใหญ่ ร้อยตำรวจตรีนิรันดร์ แสวงจิต ประจำอยู่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 2เดิมๆเจ้าของพระเลี่ยม ลงทะเล เป็นฝ้าขาวหมด ลักล่อนเกลี้ยงเหลือแต่เนื้อแก่น
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีก หนึ่งวันนะครับ กับ วาเครือวัลย์นะครับ จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ บอกกล่าวเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ ก็คือ พิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ เนื้อผงกะลานะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ล้างนะครับ วิธีดูยังไงนะครับ ว่าพระองค์นี้ล้างหรือไม่ล้างนะครับ หลักการของการดูพระองค์นี้นะครับ ด้วยพระองค์นี้นะครับ ถ้าเป็นผิวเดิมเขาจะมีคราบฝุ่นหรือ คราบเบื่อนะครับ ติดตามซอกพระนะครับผม แต่ก็ยังสามารถ ดูและบอกได้นะครับ ว่าองค์นี้ใช้หรือว่าล้างนะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพก็น่าจะ 70-80% นะครับ แต่ข้อดีของการล้างก็อาจจะมีการ ให้เห็นผิวพระได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของการล้างก็อาจจะดู ยากสำหรับคนที่ยังไม่ได้ศึกษาหรือว่ายังพอดูไม่เป็นนะครับสำหรับพิมพ์นี้ก็ถือว่า เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงกะลาคุกลักนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ พิมพ์นี้เราลองมาดูทางด้านหลังขององค์พระเลยนะครับ ด้านหลังขององค์พระนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็จะมี ความเป็นปื้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการปาดมากกว่านะครับ จะไม่ได้แบบว่า เป็นมาจากบล็อกนะครับ พระเนื้อผงกะลาคุกลักองค์นี้ในมุมส่วนตัวผมนะครับ ถือว่า โอเคใช้ได้เลยนะครับ การดูก็ไม่ได้ยาก ไปกว่าพิมพ์อื่นๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ยังไม่เคยเห็น เนื้อกะลาในรูปแบบนี้นะครับ หลักการดูนะครับผมเราจะมาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ 1 ตรงพระเศียรพระนะครับ ตรงพระเศียรพระเห็นไหมครับ จะมีพวก จุดดำๆน้ำตาลกะลาพวกลักแดงๆนะครับ ถ้าองค์นี้สมบูรณ์ถือว่า สวยมากนะครับผมแต่ก็ยังมีการ แกะเกาล้างนิดหน่อยนะครับ ก็ยัง โอเคอยู่นะครับสำหรับในมุมมองผมนะครับ ส่วนพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ใช้ลักดำมากกว่านะครับ ลักดำมากกว่าลักแดงแต่พอ เกิดการล้างหรือว่าอะไรครับ ลักที่เป็นเลือดนกครับ ในการห่อหุ้มองค์พระนะครับ ก็จะ เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ เหมือนอย่างเช่นลักดำนะครับ ถ้าเรา เอาพวกลอนสันหรือว่า นีเวียหรืออะไรต่างๆนะครับ มาล้างชำระหรือเอาพวก M150 หรือใช้น้ำเปล่าล้างน้ำอุ่นล้างนะครับ ลักดำๆก็จะเปลี่ยนสีนะครับ จากสี ดำก็จะกลายเป็น ออกอมม่วงๆแดงๆนะครับ เนื่องจากว่า สารพวกนี้เป็นสารที่กัดกร่อนองค์พระและก็ลักได้นะครับผม ส่วนแขนผมก็เคยกล่าวไปแล้วนะครับ เบื้องต้นว่า ของวัดเครือวัลย์จะเล็กกว่าวัดปากทะเลนะครับ ส่วนด้านทางด้าน เท้าของพระนะครับ ด้านเข่านะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังจะเป็นลักดำอยู่ แล้วก็ช่วงตรงท้ององค์พระนะครับ ส่วนขาก็จะเป็นลักดำอยู่ แต่ที่เป็นลักแดงนั้น เนื่องจากว่ามีการล้างน้ำอุ่นหรืออะไรไม่ทราบนะครับ เจ้าของพระ แต่ผมถือว่าการล้างก็มีส่วนให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ แล้วแต่มุมมองของ หลายๆท่านนะครับ เรามาดู ทางด้านหลังองค์พระต่อเลยนะครับ ลองดูตรงพระเศียรองค์พระนะครับ จะมีคราบเหลืองๆเนื้อเหลืองๆนะครับผม ก็ยังมีติดออกมา ก็เนื่องจากว่าการล้างนะครับ ก็จะทำให้ ผิวพระนั้นเปิดได้นะครับ ส่วนหัว กับช่วงไหล่เห็นไหมครับ ก็จะมีความคมโค้งเว้านะครับ สะดือก็เป็นหลักสำคัญฐานพระก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ก็จะเป็น ขีดเส้นๆนะครับ แต่ลักก็สำคัญสุดนะครับ วิธีการดูพระองค์นี้นะครับ 1 ลักนะครับ 2 เนื้อนะครับ ถึงล้างยังไงก็ยังมีความเป็นเนื้อกะลา เนื้อผงให้เห็นอยู่นะครับ มีความดำๆจุดๆต่างๆนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็ที่กล่าวมาโดยรวมนั้นถือว่ามีสภาพสมบูรณ์นะครับ ยังไงสำหรับพระองค์นี้ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พิมพ์ใหญ่หลังแบบเนื้อผงกะลาคลุกรักองค์นี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ การดูพระองค์นี้สำหรับพระล้าง ก็ควรจะดูจากความเป็นจริงนะครับ ว่าลักดั้งเดิมของเขานั้นเป็นลักอะไรนะครับ พอโดนพวก M150 หรือน้ำยาต่างๆครับ องค์พระก็จะเปลี่ยนสีผิวไปนะครับ ยังไงสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงจะมาบอกกล่าวใน EP ต่อไปนะครับว่าการล้างพระมีข้อดีอย่างไรและก็ข้อเสียอย่างไรนะครับ ยังไงก็สำหรับภาพพระองค์นี้ครับ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับผู้หมวดติ๊กด้วยนะครับ ที่นำภาพพระองค์นี้มาให้ผมได้พิจารณาแล้วก็แบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยังไงก็ผมวา เครือวัลย์ ก็กราบขอบพระคุณไว้ในที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ